สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำการล้างหน้าแบบขั้นตอนเดียวด้วยสบู่ยี่ห้อนี้นะคะ Avari นะคะ Avari แบบนี้ แพคเกจจิ้งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันกับการแต่ง นะคะ แพคเกจจิ้งเดี๋ยวจะแกะให้ดูกันเลยนะคะ การแพ็คของเขานี่เรียกว่าสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ ก็คือแพ็คอย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นสบู่น้ำนมวัวจากนิวซีแลนด์ค่ะ ค่ะ แกะออกมานะคะ ก็จะมีขั้นตอนให้อยู่ในกล่องเรียบร้อยนะคะ ไปอ่านดูได้นะคะ แล้วก็เราก็จะมาเริ่มทำการแกะเลยนะคะ ตัวนี้เขาว่ามันเป็นตัว คลีนซิ่ง ในรูปแบบก้อนนะคะ ในขั้นตอนเดียว เดี๋ยวเรามาลองล้างกัน หอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ กุ้งก็แต่งหน้ามาแน่นมากเลยนะคะ มาสคาร่า อายไลเนอร์ เขียนคิ้ว แล้วก็ tint แล้วก็ลิปสติก รองพงรองพื้นอะไรมาดูกันว่าสบู่ตัวนี้จะ คลีนซิ่งสมชื่อไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลยนะคะ หอมมากเลย นี่นะคะ เราก็เริ่มจากการถูถูถูเพื่อให้เกิดฟอง ฟองเขาจะนุ่มมากเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการล้างหน้ากันนะคะ หอม เดี๋ยวเราทำให้เกิดฟองนิดนึงนะคะ เราเริ่มจากช่วงล่างก่อนเนาะ มีความรู้สึกนุ่มมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมันจะมีส่วนผสมช่วยการลดสิวสิวอุดตันอะไรด้วยนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่ามันเป็นอะมิโน อะมิโนซึ่ง เล็กกว่าคอลลาเจนถึง สามพัน เท่าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองตากันแล้วนะว่าเป็นยังไง เริ่มเลยนะคะ อันนี้เรา อายไลเนอร์ มาสคาร่าแน่นๆเลยนะคะ คิ้ว ฟองเขานุ่มมากเลยนะคะ เหมือนนมเลย กลิ่นก็เป็นนมเลยค่ะ หอมมากแล้วเดี๋ยวเราจะมาล้างแล้วนะคะ ถูๆไปนวดๆไปนะคะ จะได้ทำการนวดหน้าไปในตัว โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันดูนะคะ อืม ล้างแล้วรู้สึกว่าหน้าไม่ตึงเลยค่ะ ยังมีความมีความชุ่มชื้นอยู่
หน้าไม่แห้งเลยนะคะ รู้สึกว่าหน้าไม่ได้แห้งมากเหมือนสบู่ทั่วไปนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ อายไลนงอายไลเนอร์ออกหมดเลยนะคะ มาสคาร่านี่ที่แบบ ปัดไว้วันนี้ก็ออกเกลี้ยงเลยคิ้วเคิร์ฟ ย้ำอีกทีนะคะว่าสบู่ตัวนี้ช่วยลดผดลดผดสิวสิวอุดตันได้นะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมที่แบบสำหรับผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ มันเลิศมากเลยอะรอบเดียวจบไม่ต้อง เอ่อ เปลือง oil เปลืองอะไรเช็ดหน้าเลยนะคะ ที่จริงแล้วสบู่ยี่ห้อนี้มัน ไม่เหมือนยี่สบู่ยี่ห้ออื่นๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้ทำมาเพื่อ cleansing หน้าโดยเฉพาะเลยนะคะ ตอบโจทย์ทุกปัญหาสำหรับสาวที่แบบแต่งหน้าเยอะๆนะคะ ขั้นตอนเดียวจบแล้วก็หน้านี่แบบนุ่มไม่แห้งตึงเลยนะคะ ยังคงความนุ่มอยู่อย่าง
ค่ะก็ส่วนตัวเป็นคนหน้าแห้งอยู่แล้วนะคะ ถ้าจะให้คะแนน สบู่ยี่ห้อนี้นะคะก็เป็นคนผิวแห้งเนาะถือว่านุ่มมากๆเลยให้สิบคะแนนเต็มเลยค่ะ เพราะว่ามันดีมากล้างก็ง่ายมากๆเลย ไม่ได้อวยเลยนะคะ ไม่ได้มโนด้วยค่ะ เพราะว่าล้างรอบเดียวจริงๆนะคะ เลิศมากตัวนี้แนะนำเลย